สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคน พ่อก็ส่งสะ แพงตอนสวยพี่น้องเมื่อนี้ ออกมาหน้าสวยเอหลีเมื่อนี้ ดำหน้าเมื่อทำอิฐเจ็บเบิดนะพี่น้อง เจ็บทั้งบ่าเจ็บทั้งงอนเจ็บทั้งท้อง แข้งขา เจ็บเบิด แนมเบิ่งน่ะจะคือกรุ๊ปสาวจ่อยว่าพี่น้องเอานำเบิ่งเบิ่งซุ่มเบิ่งก่อน คืออยู่ได้พี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง มีปลาดำเบากับคือสิแม่นสาวจ่อยอันใส่กรุ๊ปนะ จักแม่นบ่แม่นไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ใกล้ๆก่อน สายตาสาวแพงมันสั่นเนาะ ว่าได้นั่งไปหาเอาหมามาเลี้ยงซะ แม่เพิ่นว่า ตามหาเพิ่นว่านี่บ่เห็นเนาะพี่น้อง มาแล้วสงสัยแม่เพิ่นบอกนี่จังหวะได้มานี่ มี FC ว่าสาวแพงอย่าหายนางเด้อว่าซะ บ่ได้หายดอกพี่น้อง จักสิหายเรื่องหยังเนาะ บ่เคยหายสาวจ่อยจักเถื่อดอก วายกุ๊ปโปร กุ๊ปโปรหรือกุ๊ปบิ๊กวะบริสเอ็กเซลป่ะน่ะ เนี่ยมาแม่นสาวจ่อยบ่แม่นอีหลี
เป็นไฟพี่น้อง
เฮ้ยกุ๊บบริสบ่เฮ้ยหรือโปอ่ะน่ะ กุ๊บตัวน่ะ
เป็นไง
มีทั้งบริสมีทั้งโปบ่น่ะ โอ้ แม่นอะไรพี่น้องทั้งหนาบริสทั้งหนาโป
เอ
ปลาดำเห็ดบ่นี่หรือระบ่าวเห็ดอันนี้ล่ะปูนนี่
คาราบาวแต่ว่าปลาดำปฏิเหตุไปจาก
เออ หน้าเฮาทางเห็ดแบบนี้แหละห้ามบาดนี่ มื้อนี้เอาน้องบูมมานำ นี่ร้อยไปดำหน้าเพิ่นกระซึ่งโลโลเล่เล่เลย หันก้นใส่ตะเวนเราอ่ะเราห่อน
สาวมันเล็ก
<laughs>
สบายดีพี่น้อง เอาก้นขึ้นเหนือบ่ ก้นลงมาใต้แต่ว่า ประจำให้ผมปืน
ใส่ถุงมืออีกได้บัดเมื่อน่ะระวังถิ่มอีกเด้อถุงมือนะ มือก่อนก็ใส่มาบัดแล้วบัดบ่เห็น
ไม่อยู่ในตีบาท
เอามา
น้ำร้ายหรือจั่ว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 
ใช้แนวติดบาทอยู่ใช่เลย
มันยังบ่เป็นหยัง
คิดว่าแม่ใหญ่บอก
บอกว่าโลก้าผมมันเจ็บ
เออ คือว่าแม่ใหญ่บอกสาวจ่อยอยู่บ่ว่านอน หลันคืนขีด
นอน
โตสิฮู้เรื่องอยู่บ่เด้วะ
สบายดี
จะนำมาหากัน
เพิ่นว่าได้เฮ้ยเพิ่นบอกตัวว่าได้
เราบอกให้ไปดำหน้าเด้อฉัน เอาปลามาให้เขาว่า
เออ
แต่เรื่องอยู่เนาะ
ในเรื่องอยู่เด้อเฮ้ยแม่ใหญ่กะ
ดำหน้าซะพี่น้องเอ้ย
เป็นยังจังสะ
อาบน้ำลายเลย
น้ำมันลาย
ภาคลายน้ำตา
พ่อบ่เฮ้ยตอน
นาน
ตานี่มันเคาะหน้าตาเคาะแต่มือยังพอไปเอา
เพิ่นขอไว้มาขอยังบ่ทันไปเอาถาบ่าวกลับ มื้อน่ะก็ส่วนบ่าวกลับ
เอายังเกาะ
เคาะ
ยังป้าตอนอะไรก็ได้ เราก็เอาเฮ้ย
เฮ้ย เองไปหาโตว่านนี่เองไปเห็นหมาโตตัวได้จะเอามาได้
โอ้ยมา สาวอินซื้อ200
ฮะ
ซื้อ200
ซื้ออยู่แซ่น่ะ
มา นลิน
ไปเฮือนมัน
หาว่าไปเอาอยู่เอินน้ำเอลิน
เออ มาสิหาแม่ไปเฮ้ยเออ
เออเอา ตัวได้อยากเอามาได้เองละงงตัวบักใหญ่
จ้างเขาอุ้มมา
จ้างเขาอุ้มมา
จ้างเขากระชิบพัด
ไปอุ้มมา
โอ้ยมันจะความมันก็ยังครบแต่ว่า
เฮ้ย มาแล้วเขาได้ยังผูกไว้ให้โตอย่างขักแท้น่ะ
ครับผู้หายเฮ้ยเอฟซีเฮ้ยซื้อสวยเขามันจะเคี้ยวซาพัน
มันกินข้าวอยู่
บอกกิน
นะ
กินแต่สายได้เอาเงินพอแม่ก็ได้ว่า
เฮ้ย ตัวได้ยังเอามาเถามาเลี้ยงไม่ได้สิอยู่นำ
เข้าแล้วใช่มากับปีศาจเลย
อันแรกมันใหญ่เขาตัวอยากเลี้ยงนะตัวต้องเอาอยู่แต่มัน มื่นตาแบเบาะพุ่น
เรียกเป็นเรียกยังมามตาย
อืม
มาสิหาแม่ของเรา
มึงดูปลาดำไปเอามาเลี้ยงกะเลี้ยงบ่คือบ้าน
โอ้ยซ้ายมือกับพ่อ
เอามาบักใหญ่มาเลี้ยงผูกใส่เสาไว้
ไว้หาคุยขโมย
ปล่อยมันไปเด้อเฮ้ย
มันก็ไปเนาะ
เพื่อนผู้เจ้ามันแหละ
โอ้ยอามา นาสลีมาไอ้สองมือไอ้ปล่อยไอ้ติดไอ้เออ
มันกินข้าวกินน้ำแหละ
เขา
คัน
มันกินข้าวกินน้ำ
เฮาเกลืออาหาร
เขามาให้เกลือลายมานะ
เกลือเข่าเกลืออาหารมันอยู่
ว่าเขามาให้เกลือลายมานะเขาว่ามัน นี่ก็เขาว่า เป็นยางบุจัก
เวลามันเป็นอย่าง
นะ
เอาคือพืชแล้วบอก
ปลูกไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อนจอย
ฮะ
จักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยลาย
เอาคือพืชบ่เฮ้ย
ฮะ
มันกิน3 เม็ดคือพืช
แบบ
มันคอกิน3 เม็ด
บ่เฮ้ยเรียกมาไอ้มืออุ่นมาได้เฮ้ย
อืม
ถ้าห้ามบ่อยู่หันเผาเฮือนเฮ้ย
อืม
เออ
โตต้องเอาแต่น้อยๆบัดนี้ถ้าไปเอาอันพร้อมเองก็อยู่น้ำลุงถาผู้
ไอ้พ่อตัวเรียกไอ้พ่อแล้ว
บอกค่ะมันบ่อยู่นะ
ตอกไปทางใดการบ่ไปน้ำผู้เจ้าซะเราบ่เผาซะเฮือนโอ้ย
บักไม่กล้าได้เอื้อยบ่มีไปใส่เผาแต่เฮือน
คือว่าไป เออ
ว่าสิเอามันมึงสิเอามึงเมื่อหน้านำว่ามึงนี่มาอยู่แต่เฮือนวะ ของมันอยู่เฮือนนำผู้เจ้ามันเด้
หาก็เป็นซามาเองเอามาให้เอ้ย
ฮะ
เป็นยัง
เออ
บักไม่กล้านั่นไปน่ะไปฮอดแต่เฮือนเบาดู
เอ๊ะ เออ
กะลบมา
เพื่อน ก็ว่า
คือผู้เจ้ามันน่ะแหละผู้เจ้าก็ไปใส่ฮอดเฮือนปาลีก็มา
ป้ามือเด้เอ้ประดำหน้าสอยลูกกาสอยมือนะว่านางพาบดมือโอ้ย
หมาน่ะ
เออ มันนางพาได้แหกกระดูกโอ้ย
น้ำใช่มาลายแต่ประดาบ้านคือมันยังหน่อยนะ
มันมานี่แหละ
เจ็บแอว ปวดเบิดกลางคืน ตื่นมาปู้ยขยืนกล้าสิลุกยากว่ะ
ตั้งแรกแน่แล้วดำหน้า
เจ็บ แล้วจ่อยแล้วจนว่า นอนบัดเถอะมือทำอีท
ลอยเห็ดได้ลอย
<laughs> โอ้ยอามิงถือว่าควันแล้วนำหน้าสู่ตะเวน เขาก็ได้ว่าผู้ ดำแต่ผู้มา
หน้าไฟฟ้า
หน้าเตงไงได้
ไม่แล้วอ่ะ
ป้าเหม็นป้า
ฮะ
ป้าถึงป้า
ป้าเอาอันนั้นได้เฮ้ยไว้เอาดินอัดคันนา
ป้ามันขาด
มันบ่มีดินเด้
น้ำขึ้นลาใช่ปะ เนี่ย มันอะไร
มาดำมันเบิด
เฮ้ยมาข้ออยู่โก้ของเฮานี่บ่มีป่ะซะเฮ้ย
ดำหน้าตามลง
ไอ้จอยมีใบเลย มีใบเลย
มาเป็นคู่ซีกับเบากับตันซะอึดผู้ชายอะไรกันเลย
สบายดีพี่น้องสบายดี
เขาจอย
เออ
มาเป็นคู่ซีคู่ซีคู่หูคู่หูน้ำเบากับ
ผู้หักผู้แพงวะ
ตันกับเบาแพงซะ
แล้วแพงเป็นน้ำหน้าแล้วหรอบ่
ยัง
ไปหมักไพ่ไปก็เอาเมียปลาเลย
ง่ายอยู่คือเองสบาย
ตัวสบาย
เห็ดคือจอยแล้วบาดนี้
เห็ดภาษาก็สบาย เห็ดปฏิก็สบาย
<laughs> ส่วนเบากับตันไปเอามาข้อสองสามมือเลยเบากับบ่ไปกับบ่ไป
บ่ได้
ขึ้นบ่ได้แนวใดคือเห็นขึ้นก็เบากับอยู่ตอนน่ะ
ได้เพิ่นขึ้นได้โอ้ยมันข้อดกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ข้อดกได้ปีน
ครับเพิ่นว่าขึ้นบ่ได้เพิ่นน่ะแต่เก่าคือขึ้นได้
อ้าวกินแล้วป้าอำเภอกินป้าแฟนต่อโอ้
<laughs>
ถ้าบ่ตกกุมา
ขึ้นไปว่าแตนตอด
ไม่ได้แฟนเลย
ว่านี่รวมแล้วได้200อยู่แม่
นะ
ประมาณ200เนาะ
ถอดปลาย
200ปลายมาก
ปลายน้อยหนึ่ง
ก็ปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง
แม่ก็ได้
สิได้ลงดำหายดำหน้าอะไรแบบนี้
100แล้วก็ลกมาก็ได้หามา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ที่ร้อยหามา
ร้อยหาหมักผู้ที่คำเนาะ
ในเด้ อสบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ดีใจแหน่สาวจ่อยมากเลย มีหมู่ว่าวหมู่คุยนำ
เจ้าเจ้า